ใหญ่เหมือนสมมติวันนี้นะคะเหมือนกับการเลี้ยงลูกของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไปชี้นำเขาว่าลูกๆต้องเรียนอันนี้อันนี้นะเดี๋ยวลูกจะได้เงินเดือนเยอะแล้วก็มันเป็นที่ยอมรับนะคะแต่ทีนี้นะคะในการสร้างลูกสร้างชีวิตแบบรูปแบบใหม่ทุกคนถ้าเราปล่อยให้เขาไปมีอิสรภาพของตัวเขาเองเนี่ยให้เขาไปเรียนในสิ่งที่เขารักเขาชอบแน่นอนอ่ะเขาจะได้ทำในสิ่งที่ มันไม่โต้แย้งกับเขาใช่ไหมเขาก็จะทำด้วยความสุขด้วยความเบิกบานเขาได้ใช้ศักยภาพที่แท้จริงในตัวเขานั่นน่ะให้มันออกมาเขาก็จะโอ้โหเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาก็จะมีความสุขนะคะความสุขคือพลังงานที่มันจะดึงดูดความสำเร็จมาสู่ตัวเรานี่มันเป็นความสำเร็จทางด้านจิตวิญญาณซึ่ง ตอนนี้ไม่รู้ว่าคือครูดาวก็เป็นคนหนึ่งนะทุกคนที่เราอยากจะมาถ่ายทอดนะคะถ่ายทอดเรื่องนี้ว่าเฮ้ยเราจะต้องรู้เรื่องจิตวิญญาณแล้วเราจะมีความทุกข์น้อยลงแล้วเราจะอยู่กับคนอื่นได้อย่างเข้าใจแล้วเราจะเลี้ยงลูกของเราได้อย่างเข้าใจไม่ทุกข์นะคะแม้แต่ลูกคนโตของครูดาวครูดาวก็ปล่อยให้เขาไปเป็นชีวิตอิสระของเขานะคะแม้แต่ลูกคนเล็กกำลังจะตามมาเขาถามว่าแม่หนูจะเรียนอะไรดีหนูจะลงเรียนอะไรกำลังอยู่ป.6 นะคะทุกคนแต่เขาถามแต่เราก็บอกว่าโรงเรียนอะไรก็ได้ที่หนู เวลาหนูไปเรียนแล้วหนูมีความสุขเวลาที่หนูไปเรียนแล้วหนูสามารถที่จะสร้างนะคะหรือว่ามองเห็นโอกาสในชีวิตของหนูหนูอยากจะไปทำอะไรหนูก็ไปเลยนี่คือสิ่งที่ครูดาวได้จากการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ